สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกๆท่านนะครับบ้านนี้บ่าวเอกก็มาฮอดบ้านน้องเอแล้วนะครับ พอดีแม่เราน่าสิอยู่อยู่นะครับ ไปพี่น้อง อันนี้คือเป็นเงินจากพี่สาวแดนไกลนะครับ บอกชื่อเลยแหละเนาะบ่อย่างดอกพี่กิ๊กนะครับทำบุญนำกัน จากพี่กิ๊กนะครับเฮาก็สิ พี่เพิ่นโอนมา ให้น้องเอด้วยแล้วก็วิจิตรด้วยนะครับ เฮาก็สิไปหาน้องเอก่อนไปพี่น้อง
น้องเอเขายังไม่
ไปครับพี่น้องนี่เสียงแม่แล้วอันนี้ ถึงแล้วบ้านน้องเอนะครับ
ต้มหน่อไม้ต้มหน่อไม้เพิ่งล้างจานเสร็จนะคะ
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรเอ่ย
ต้มหน่อไม้มาดูซิเต็มหม้อเลย
บ่ ป้าไปได้หน่อไม้มาแต่ไส
อยู่ไร่กับอยู่หลังบ้านนี่แหละจะแบ่งลูกเอกไปทานด้วยบ่หน่อไม้กิมซุงอยู่ข้างล่าง
หน่อไม้ โอ้กิมซุง
อันนี้เป็นหน่อไม้ตรงนี่กิมซุงหน่อใหญ่ๆอยู่ข้างล่างจะต้มไปพรุ่งนี้ตลาดนัด
โอ้ โอ้ครับครับ มันจืดเด้อเนาะพวกนี้เนาะแม่นบ่
นี่นะ มันจืดจืดใช่
มันหวาน กิมซุง
อาทิตย์หนึ่งทำเอาออกมาครั้งหนึ่งนี่หน่อใหญ่ๆอยู่นี่กิมซุงกิมซุงที่
ป๊าด
นี่หน่อใหญ่ๆนี่เอาไว้ข้างล่าง
โอ้
นี่เดี๋ยวจะให้ลูกเอกไป ให้ยายแกง
ปะโทปะโทปะโท
จะไม่ จะบ่ซับยาวถ้ายาวมันจะแก่ไหมลูกแม่ก็เลยซับสั้นเวลาเอานึ่งก็ได้เวลาปอกเปลือกแล้วก็เอาไปทำนึ่งได้
อ๋อครับครับ ครับ
อันนี้จะเอาเคียนแล้วก็อุแล้วก็เอาไปตลาดนัด
ตลาดมื้ออื่นบ่ตลาดนัด
แม่นค่ะ
น้องเอ นอนเนาะ
น้องเอยังไม่ตื่นเพราะว่าเขานอนกลางคืนเอ้ยนอนกลางวันกลางคืนเขาสิลินนั่นเนี่ย
ครับ กลางคืนกลางคืนหาว
หลายมือแล้วหลายมือแล้วแมน
เป็นผู้สาวหมอลำ
<laughs> เขาก็สิแทนพี่ตัวเนาะ
อ่ะบ่ต้องปลุกน้องเอดอกพอดีพี่สาวตังพี่สาวแดนไกลพี่กิ๊กครับเราฝากตังมาให้
โอ้ฝากมาใหม่
น้องเอ
ขอบคุณมากนะคะ
1,000 บาทแล้วก็ วิจิตร1,000 บาทนี่แหละครับพี่น้องแม่น้องเอน้องเอนอน
ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ
ครับ
FC ทุกท่านของบ่าวเอกเด้อให้ได้บายลุ้นๆให้ได้บุญหลายๆเด้อค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลกองทองไหลตุ้มนะคะ
นี่นะครับน้องเอ
สาธุเทวดารักษาเด้อจ้าเด้อให้กิจการงานรุ่งเรืองทุกสิ่งอย่างนะคะผ่านพ้นไปด้วยดีอย่ามีภัยอย่ามีพานเด้อค่ะเด้อภัยอย่าพานมารอย่าจองเด้อ
ครับผม นี่ครับ
สาธุแม่มีทำนี่แม่มูเอาอีหยัง
สาธุนะครับ โอ้เป็นไดฝนตกดีบ่
โอ้ย
ผมกับพวกได้มาอยู่บ้านจักมือเอง
บ่
ครับ
แม่จะ
ปิดโป้งก็
แม่ให้เขาไถหุ่น ไถบักทั่วปลาที่สอง ไร่ที่สองว่าซั่นเถอะ
ครับ
ไร่ที่สอง
ปลูกถั่วฝักยาวนี่บ่
แม่นไร่หนึ่งก็ขึ้นมาสิใส่ตาข่ายแล้ว
โอ้
แม่ก็เลยอันนี้เฮ็ดไปเดี๋ยวเขาก็นอนกับไปกับหลาน มื้อนี้ว่าวันเสาร์วันอาทิตย์มื้ออื่นก็เลยเตรียมของ
ครับไปตลาดอยู่ไสตลาดหม้องใด
วันนี้ไง
คลองถมบ่
ถนนคนเดินไง
ตรงไหนเนาะ
ข้างปั๊มปตไอ้ข้างปั๊มบางจากไง
อ๋อ ครับครับครับย่างเรืออยู่ผม
เด้อเป็น FC บ่าวเอกก็ให้บ่าวเอกเขาสุขภาพแข็งแรงจะได้เป็น
สาธุครับ
หมอลำในดวงใจของแต่ละคนเยอะๆเนาะ
โอ้ สาธุแม่
เงินไหลกองทองไหลห่มมีแต่สุขภาพแข็งแรงเลย
โอเคเดี๋ยวผมสิไปหาวิจิตรต่อ
เอาละบ่เติมเลย จ้ะขอบคุณมาก
เนาะแม่เนาะ ขอบคุณแม่ครับน้องเอพุ่นละนอนอยู่บนครับนอนยามเว้น
โชคดี เดี๋ยวมีหยังเดี๋ยวแม่โทรหา
ครับครับครับโอเคครับแม่ไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาละครับพี่น้องตอนนี้เราก็มาถึงบ้านวิจิตรแล้วนะครับเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาวิจิตรกันนะครับโอ้ไปทางไหนมาเฮา ไปพี่น้องเข้าไปหาวิจิตรกันครับผม มาแล้วครับวิจิตรอยู่หน้าบ้านพอดีครับพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับ
วิจิตรสวัสดีครับ นี่ครับ
เด็กใช่พี่ครับ
น้องเสือสวัสดีครับ
เซียนลงไป
กำลัง ยังเกาะฮัดเอ็ดบังไฟ
เออนี่ลงไป สิไปสิเปลี่ยน
ไปเลยอาบน้ำอาบท่าแล้วบ่
แม่นครับกำลังออกจากอาบน้ำครับกำลังอาบน้ำ
ครับวิจิตร พอดีพี่สาวแดนไกลพี่กิ๊กจากประเทศเดนมาร์ก เพิ่นฝากเงินมาให้ น้องเอแล้วก็วิจิตรนำนะครับคนละ 1,000 บาทก็เลยบ่าวเอกก็เลยเป็นหน้าที่มามอบให้วิจิตรนะครับ วันนี้ได้มาแล้วฝากมาแต่หลายมื้อแล้วจากพี่สาวแดนไกลนะครับ
สาธุ ขอบคุณหลายๆครับให้ร่ำให้รวยให้มันหมาน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยไปทางไหนก็มีแต่โชคมีแต่หมาน
ครับ
ให้ครอบครัวอบอุ่นนะครับสา
เป็นไดอากาศมีไข้มีหนาวบ่ช่วงนี้
บ่
บ่ไข้เลยบ่
ไคแหน่อยู่ดี
มันบ่ร้อนเนาะอากาศ
แม่น
หน้าฝน
พออยู่ได้
สบายสบาย กินข้าวแลงไป
ก็ บ่ก็ประมาณทุ่มสองทุ่มพู้นล่ะเข้าเรือนกินเทื่อเดียว
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม กินข้าวแลง
ก็จั่งซี้แล้วก็สิออกอาบน้ำประมาณ5
ตอนนี้ก็
โมงแลง แล้วก็สินอนเล่น เบิ่งบรรยากาศจั่งซี้ล่ะก็ฮอดจัก2 ทุ่มจั่งเข้า
ครับ
เรื่อย
อ่ะบ่าวเอกมามอบให้วิจิตรแล้วกับน้องเอแล้วครับเมื่อกี้ไปหาน้องเอมาแล้ว มาหาวิจิตรนะครับ
ไปปากช่องมาแล้ว
ไปมาแล้ว
อ๋อ มาแล้วก็ไคแหน่อยู่สบายดีขึ้นแล้ว
ครับ อยู่บ่เห็นกันซ้ำนอนเห็นแต่แม่
ที่
เอามอบให้แม่ไว้นะครับ อ่ะขอบคุณพี่สาวนะครับขอบคุณพี่สาวแดนไกลนะครับขอบคุณหลายๆเด้อที่เมตตาน้องวิจิตรแล้วก็น้องเอนะครับ ผู้พิการนอน อยู่สิล่ะพี่น้องประสบอุบัติเหตุ
ครับ
พี่น้องเพิ่นฮู้ดอกผม
อืม
ถ่ายมาเรื่อยๆนะครับวิจิตรประสบอุบัติเหตุ โอเคตั้งนี้ก็สิกลับไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำคือกันล่ะ
อืม
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องลาไปก่อนวิจิตร
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่ขอบคุณพี่สาวแดนไกลเด้อพี่น้องเอ้ยขอให้เราหลับรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่ดีมีแฮง
เรื่อยๆ
แคล้วคลาดปลอดภัยคือวิจิตรว่านั่นล่ะสาธุขอให้ได้บุญหลายๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวีดัสสวัสดีครับผม